สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในป่าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่พี เอฟ ซี เนี่ยไปนั่งห้างกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยได้มาคนเดียวนะครับ เพื่อที่จะไปนั่งดูเงียบๆนะครับ ฟังดูธรรมชาตินะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็เหมือนจะมีไฟไหม้ป่าควันเนี่ยคือแบบเต็มเลยนะครับ นะไม่รู้ว่าในกล้องจะเจอหรือเปล่านะ คือกลิ่นควันเนี่ยผมได้กลิ่นเลยนะครับ ทุกคนว่ามีไฟป่าเนี่ย น่าจะไหม้อยู่แถวๆนี้นะครับ ทุกคน แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่ามันไหม้ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในป่าแล้วนะ ผมได้ยินเสียงนะครับทุกคน คล้ายๆกับเสียงคนเดินเลยนะ อาจจะเป็นพวกหนูก็ได้นะทุกคนนะ ก็เราจะ เราจะคิดบวกไว้ก่อนนะครับ ทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยดีกว่าผมไป ไปครับทุกคน การที่เราจะเข้ามาป่าเนี่ยเราก็ต้องพกอาวุธอาวุธอาวุธมาด้วยนะทุกคนพวกอย่างเช่น มีดหนังสติ๊กอะไรอย่างเงี้ย เราต้องพกติดตัวตลอดเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือมีดนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มานอน นะครับ ผมแค่อยากจะมานั่ง มานั่งดู นั่งส่องสัตว์นะทุกคนว่าเราจะเจอ สัตว์ป่าหรือจะเจออะไรกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ย ป่าเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วนะทุกคน ใบไม้เนี่ยร่วงเต็มเลยนะ ที่นี้เนี่ยก็จะได้ยินเสียงนกนะครับ แล้วก็เสียง จักจั่นนะ เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยจักจั่นมันร้องเยอะนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้อง รีบเดินหาห้างก่อนนะ อีกอย่างนะทุกคน นกโคตรสวยเลยทุกคน นกกระเหว่านะ นกกระเหว่า นกกระเหว่าเอ้ยไม่ใช่ดิคือนกกางเขนนะครับทุกคน หน้าอกสีสีส้มๆนะไม่ใช่นกกระเหว่านะผมพูดผิดนะครับเป็นนกกางเขน เหมือนเมื่อกี้เหมือนแบบ นกกางเขนเนี่ยจะ บินหนีหรือเปล่าไม่รู้นะ อยู่ฝั่งนู้นนะแล้วก็บินลงมานะครับ อากาศเนี่ยร้อนมากทุกคน ร้อนจริง ไป ผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงห้างแล้วนะ ห้างน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ถึงแล้วทุกคน ผมมาถึงห้างแล้วนะ นี่นะทุกคนเรามาถึงห้างละ โห พี่ๆดูดิไม่รู้ว่าห้างเนี่ยจะขึ้นได้อีกหรือเปล่านะครับ ดู มันไม่มีที่จับแล้วนะ คืนนี้คือแบบค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะเราจะต้องระมัดระวังอย่างดีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าห้างยังนั่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปนั่งนะไอ้ตรงนี้พี่ตั๊กเนี่ยน่าจะ เผา เสือสมิงนะครับทุกคนเสือสมิงขาวไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วผมว่ามันอาจจะ วนเวียนอยู่แถวนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นบนห้างดีกว่านะครับทุกคน ไปทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเจอบนห้างเลยดีกว่าครับผมไป พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับต้องบอกพี่นะครับว่าห้างเนี่ย ขึ้นยากมากนะ คือแบบตอกถอยเนี่ยมันหักไปหมดแล้วนะ โห คือผมเนี่ยต้องรีบขึ้นมาบนห้างแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนเดิน นะครับพี่ ผมได้ยินเสียงคนเดินจริงๆแต่ว่าผมถ่ายพี่ดูไม่ทัน นะครับผมเนี่ยรีบปีนขึ้นมาบนห้างเลย แล้วก็ผมเนี่ยก็ได้กินข้าวมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมก็ได้เอาของกินมาเล็กน้อยนะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้มาค้างคืนนะครับ ห้างนี้คือแบบ ใบไม้เนี่ยเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดห้างก่อนนะ จะได้นั่งสบายหน่อย ใบไม้เยอะมาก น่าจะไม่มีคนขึ้นมานะ โอเคทุกคน โอเคครับ ประมาณนี้นะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามานั่ง พักเหนื่อยกันก่อน เดี๋ยวนั่งพักกินนงกินน้ำกันก่อนนะครับผม แล้วก็จะมาดูนะครับว่า เราจะเจอ อะไรหรือเปล่านะ กับบนห้างนี้นะครับ อากาศนี้คือแบบสุดยอดเลยนะทุกคนแดดประเทศไทยนะ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่ก็มีความเย็นอยู่หน่อยหนึ่งนะครับทุกคน แปลกมากตอนที่ผมกำลังจะขึ้นห้างนะครับ ผมเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรนะ ทีนี้ก็จะได้ยินเสียงจักจั่นร้องนะครับพี่ๆ จักจั่นเนี่ยเราก็สามารถ หากินได้เลยนะ มันมีแบบน่าจะมีแบบปีละครั้งนะแบบช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม มันมีเสียงใต้ห้างเรานะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะครับ มันก็ไม่มีตัวแล้วนะทุกคนถ้าเป็นสัตว์ป่าเนี่ยเราก็เจอแล้วนะครับ แมงหวี่เยอะมาก นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ ไม่มีใครนะครับพี่ๆมันมีแต่เสียงนะครับเสียงแบบ เหมือนกับคนเดินเลยนะ นี่นะ มันไม่มีจริงๆทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยได้ยินเสียงนะครับผม ทุกคน ไม่ใช่แล้วถ้าเป็นพวกสัตว์ป่านะผมเจอแล้วนะเพราะว่าการที่เราอยู่บนห้างเนี่ยเราก็จะเจอ ชัดเจนเลยนะว่ามีตัวอะไรเดินมาหรือเปล่านะครับ โหลมมาด้วยนะทุกคนลมมาด้วยนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะขอตัวนั่งกันก่อนนะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมจะได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะครับผมว่า เราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ จริงๆเนี่ยห้างเนี่ยไม่ควรมาคนเดียวนะแต่ว่าผมก็อยากจะมาคนเดียวด้วยนะครับเพราะว่า พวกพี่ตั๊กพี่จินดาเนี่ยไม่ค่อยว่างกันนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามา นั่งกันเลยดีกว่า พี่ๆครับตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกอะไรได้บางอย่างหนึ่งนะเหมือนมีคนเดินมาใต้ห้างผมเลย นะครับพี่ๆผมจะไม่ส่งเสียงดังนะ จะคอยดูนะครับว่า มันจะมีตัวอะไรเดินมาหรือเปล่า ทุกคนได้ยินปะ ทุกคนทุกคน พี่เจอไหม ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับทุกคน แต่ว่าคล้ายๆน้องมอสเลยดูทุกคน เฮ้ย พี่ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องมอสเนี่ยอยู่กับพี่จินดานะไม่ได้ไปไหนนะ ถ้าไปก็คือไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดนะ แต่ว่า ผมชวนพี่จินดามาพี่จินดาอยู่ไล่นะครับทุกคน ทุกคนดูดิ หรือว่าจะเป็นสมิงแปลงกายเป็นน้องมอสอะ รองเท้ารองเท้าก็ไม่ใส่นะ ใครอะ ใช่น้องมอสหรือเปล่า น้องมอส เมนเดอร์เชียขวา ไม่ตอบอะไรผมเลยนะครับพี่พี่ เมนน้องมอสเชีย น้องมอส ทุกคนไม่ใช่ละถ้าเป็นน้องมอสเนี่ยต้องคุยกับผมแล้วนะแต่นี่คือผมเรียกนางเงียบเลยนะครับพี่พี่ ทุกคน หรือว่าจะเป็นสมิงแปลงกายเป็นคนรู้จัก เหมือนเขาจะมาหลอกล่อให้ผมลงไปเลยนะแต่ว่าเขาไม่คุยกับผมนะ โหเขาเดินวนใต้ล่างห้างเลยอะ เอา เขานั่งเฉยเลยนะครับพี่พี่ น้องมอส ขว้าเมนเดอร์เชีย พี่ๆครับคือเขานั่งนิ่งเลยนะ น้องมอส ไม่ใช่นะทุกคนถ้าเป็นน้องมอสเนี่ย เขาจะไม่ทำ พฤติกรรมแบบนี้ นะครับผมเรียกคือเขาจะเรียกผมตลอดเขาจะขานตอบรับนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันเงียบเลยนะ ผมว่าไม่ใช่น้องมอสแน่นอน ถ้าเป็นน้องมอสจริงๆอ่ะ ต้องบอกเลยนะครับว่า เขาต้องแบบมาเรียกผมนะ อันนี้คือน่าจะเป็นสมิงแปลงกายมานะครับ เขานั่งนิ่งเลยนะ เอ้า เป็นไรวะนั่นน่ะ น้องมอส เฮ้ย ผมว่ามันต้องหลอก ผมว่ามันจะหลอกให้ผมเนี่ยลงไปหาแน่ๆเลยนะทุกคน แต่ว่าผมจะไม่ลงไปดีกว่า จะรอจนกว่าสถานการณ์มันเงียบแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมค่อยลงกลับบ้านนะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย มันเดินสี่ขาทุกคนมันแบบ มันกระโดดไปนู่นเลยนะทุกคนนะ มันเดินไปนู่นละ แล้วก็คือทุกคน มันไม่พูดกับผมเลยนะคือ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนมันทำอะไรไม่รู้อะ เฮ้ย ทีแรกนะผมก็ตัดสินใจนะครับว่าผมจะลงไปดีหรือเปล่านะ มันวิ่งไปนู่นแล้วนะทุกคน มาไหนๆก็ไหนๆละผมก็ได้เตรียมมีดหมออาคมมาด้วยเดี๋ยวผมเนี่ย จะลองไปลงดูข้างล่างนะจะลงไปข้างล่างนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะ มันวิ่งไปข้างในละ ถ้ามันเป็นเสือสมิงจริงๆอ่ะ ถ้ามันเข้ามาทำร้ายผมนะผมจะเอามีดฟันมันเลย จะเอามีดหมอเนี่ยลงอาคมเนี่ยแทงท้องมันเลยนะครับทุกคน ไปพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตลงจากห้างก่อนนะครับทุกคนไป โอเคทุกคน ตอนนี้นะผมก็ได้ลงมาจาก ห้างแล้วนะครับผม ขึ้นก็ลำบากลงก็ลำบากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินตามขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนะ แต่ว่าผมเนี่ยเจอมันเนี่ย วิ่งขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะไม่เข้าไปลึกนะ ผมต้องเซฟตัวเองไว้นะครับเพื่อเพื่อความปลอดภัยของผมนะถ้าผม เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับทุกคนมันอันตรายนะ ทุกคนเจอไหมมันคล้ายๆกับน้องมอสเลยนะแต่ว่าไม่ใช่น้องมอสนะ ถ้าเป็นน้องมอสจริงๆอ่ะต้องบอกเลยนะว่าผมเรียกเนี่ยน้องมอสจะตอบกลับนะครับแต่ว่าอันนี้มันเงียบไปเลยนะครับพี่ๆรู้สึกมันไม่แบบมันไม่มีตัวตนอะ อาจจะเป็นพวกสมิงเนี่ยแปลงกายมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน้องมอสเนี่ยกับพี่ยินดาอยู่ที่ไร่นะครับผม นะเขาอยู่กับแม่นะเขาอยู่กับแม่น้องมอสนะป้าจระเข้นะครับทุกคน ผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปเยี่ยม แม่น้องมอสเนี่ยนานแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ต่างหมู่บ้านนะครับทุกคน อาจจะเป็นสมิงเขาที่พี่ตั๊กเนี่ยเผาอาจจะแปลงกายเป็นน้องมอสก็ได้นะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้อง ขอตัวเดินทางกลับบ้านนั่นแหละ เพราะว่าถ้าผมอยู่อีกนานเนี่ยผมอาจจะโดนมันทำร้ายมันอาจจะกลับมาทำร้ายผมก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาลงมาอยู่บนห้างแล้วนะครับทุกคน ดูห้างดิ ห้างนี้โอ้โห ขึ้นก็ลำบากลงก็ลำบากนะครับทุกคน ไป ผมจะไม่ตามไปละ ก็โอเค ผมเนี่ยขอปิดคลิปเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาไว้เจอคลิปหน้ากันเลยดีกว่าผมไป